รายการที่ 4 เป็นการสรุปเนื้อหาสาระจากหน่วยที่ 3 กระบวนการทางการบัญชีตอนที่ 1 นะคะ โดยรองศาสตราจารย์สุนาสิทธิเลิศประสิทธิ์ค่ะ อาจารย์ประจำของสาขาวิชาวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
หลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องแนวความคิดเบื้องต้นทางการบัญชีและรายงานทางการเงินจากหน่วยที่ 1 และหน่วยที่ 2 แล้ว ต่อไปนักศึกษาจะได้ศึกษาถึงกระบวนการบัญชี ซึ่งเป็นเนื้อหาอยู่ในหน่วยที่ 3 ในบางส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ในหน่วยที่ 4 เนื้อหาในหน่วยที่ 3 แบ่งเป็น 3 ตอน ตอนที่ 1 พูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการทางการบัญชี ตอนที่ 2 เป็นการบันทึกรายการบัญชีขั้นต้น และตอนที่ 3 เป็นการบันทึกรายการบัญชีขั้นปลาย ในตอนที่ 1 นี้มี 3 หัวเรื่อง หัวเรื่องแรกคือวงจรบัญชี หัวเรื่องที่ 2 ผังบัญชี และหัวเรื่องที่ 3 เอกสารทางการบัญชีและสมุดบัญชี ในหัวเรื่องที่ 1 นี้จะกล่าวถึงวงจรบัญชี คือให้เราได้เข้าใจว่าวงจรบัญชีหมายถึงอะไร วงจรบัญชีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า accounting cycle หมายถึงลำดับขั้นตอนทางการบัญชี เริ่มจากการบันทึกรายการบัญชีที่เกิดขึ้น จนถึงการเสนอรายงานทางการเงินของรอบระยะเวลาบัญชีหนึ่ง ซึ่งวงจรบัญชีนี้เป็นงานที่นักบัญชีจะต้องทำเป็นลำดับขั้นตอน เหมือนกันทุกงวดทางการบัญชี วงจรบัญชีเริ่มขึ้นเมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้น ก็จะนำรายการค้านั้นมาทำการวิเคราะห์ เพื่อนำไปบันทึกในสมุดบัญชีขั้นต้น หรือที่เรียกว่าสมุดรายวัน แล้วผ่านรายการจากสมุดรายวัน ไปยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทางบัญชีเรียกว่าสมุดบัญชีขั้นปลาย เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งจะทำงบทดลอง เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของบันทึกรายการบัญชี ตามหลักบัญชีคู่ สุดท้ายตอนสิ้นงวดจะปรับปรุงรายการปิดบัญชี และจะทำงบการเงินสำหรับขั้นตอนรายละเอียดของวงจรบัญชีก็มีดังนี้ลำดับขั้นที่ 1 ก็คือ เมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้นจะทำการวิเคราะห์รายการ คือเมื่อมีเริ่มงวดบัญชีใหม่ รายการค้าทุกรายการที่เกิดขึ้น จะถูกนำมาวิเคราะห์ เพื่อบันทึกรายการในสมุดบันทึกรายการขั้นต้นที่เรียกว่าสมุดรายวัน ขั้นตอนต่อไปคือเมื่อวิเคราะห์รายการแล้วนะคะแล้วก็มีการบันทึกสมุดรายวันแล้วก็จะมีการผ่านรายการ การผ่านรายการเป็นการนำรายการจะที่บันทึกในสมุดรายวันไปบันทึกในบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง หรือซึ่งเรียกว่าการบันทึกรายการบัญชีขั้นปลาย จากการผ่านรายการแล้วเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งก็จะจัดทำงบทดลอง ที่เรียกว่างบทดลองก่อนปรับปรุงรายการ การจัดทำงบทดลองก่อนปรับปรุงรายการนี้เป็นการจัดทำเพื่อพิสูจน์ความถูกต้อง ในการบันทึกรายการบัญชีว่ากิจการบันทึกถูกต้องตามระบบบัญชีคู่หรือไม่ ขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อถึงสิ้นงวดจะจัดทำงบการเงินจะต้องมีการปรับปรุงรายการ การปรับปรุงรายการเป็นการปรับปรุงรายการต่างๆในสมุดรายวันทั่วไปแล้วผ่านรายการบัญชีไปยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง เสร็จแล้วจะเป็นการจัดทำงบทดลองหลังปรับปรุงรายการ ขั้นตอนนี้กิจการจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ถ้ารายการปรับปรุงมีไม่มากนักก็อาจจะไม่ต้องทำงบทดลองหลังปรับปรุงรายการก็ได้ เสร็จแล้วก็จะทำการปิดบัญชี เป็นการปิดบัญชีประเภท รายได้และค่าใช้จ่ายในสมุดรายวันทั่วไปและผ่านรายการบัญชีไปยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง เมื่อปิดบัญชีแล้วจะมีบัญชีอีก3ประเภท คือบัญชีประเภทสินทรัพย์หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ ทั้ง3ประเภทนี้เราไม่ปิดนะคะแต่ว่าเราจะคำนวณหายอดคงเหลือ เพื่อที่จะ เป็นยอดยกไปสำหรับงวดบัญชีต่อไป เสร็จแล้ววงจรสุดท้ายก็คือการจัดทำงบการเงิน งบการเงินที่ต้องจัดทำก็จะมีงบหลักคืองบกำไรขาดทุน งบดุล งบกระแสเงินสด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของ นะคะหรืองบแสดงการรับรู้รายได้และค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็น accounting cycle หรือวงจรบัญชีที่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทางการบัญชีจะต้องจัดทำเหมือนกันค่ะ ในหัวเรื่องต่อไปเป็นเรื่องผังบัญชี ผังบัญชีคืออะไร ผังบัญชีเป็นโครงร่างของบัญชีของกิจการ ซึ่งประกอบด้วยรายชื่อบัญชีทั้งหมดที่กิจการมีอยู่ และในแต่ละบัญชีนั้นจะต้องมีการกำหนดรหัสบัญชีของทุกๆบัญชีด้วยโดยเราจะจำแนกหมวดหมู่อย่างเป็นระเบียบ บัญชีที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกิจการอะไรก็ตามหรือไม่ว่าเราจะมีบัญชีมากน้อยแค่ไหนก็ตามบัญชีจะจำแนกเป็น5ประเภท ประเภทแรกคือสินทรัพย์ประเภทที่2คือหนี้สิน แล้วก็ตามด้วยส่วนของเจ้าของ รายได้และค่าใช้จ่าย แล้วก็เพื่อความสะดวก ในการอ้างอิงนะคะในการค้นหาเราจะมีการกำหนด รหัสบัญชีหรือเลขที่บัญชีไว้แทนชื่อบัญชีด้วย สำหรับวิธีการกำหนดรหัสบัญชี หรือเลขที่บัญชีนั้นนะคะขอให้นักศึกษาศึกษา ต่อไปในเอกสารเพราะว่ามีหลายวิธีที่กิจการสามารถเลือกได้นะคะ เมื่อได้มีการกำหนดรหัสบัญชีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น ของหัวเรื่องที่2นะคะ หัวเรื่องที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารทางการบัญชีและสมุดบัญชี เอกสารทางการบัญชีเป็นเอกสารที่ใช้เป็นหลักฐานประกอบการบันทึกรายการ คือผู้ที่ทำบัญชีนั้นในการลงบัญชีจะต้องมีเอกสารประกอบ ที่ชัดเจนและก็เชื่อถือได้ สำหรับประกอบการบันทึกรายการบัญชี เมื่อมีเอกสารประกอบการบันทึกรายการบัญชีแล้วนะคะสำหรับสมุดบัญชีนั้นนะคะทางบัญชีก็แยกเป็นรายการขั้นต้นนะกับสมุดบันทึกรายการขั้นปลายนะ สมุดบันทึกรายการขั้นต้น เป็นสมุดจดบันทึกรายการค้าต่างๆโดยเรียงลำดับตามเหตุการณ์ ของการเกิดรายการในแต่ละวันคือเรียงตั้งแต่วันที่1 2 3ไปเรื่อยๆนะคะผู้ทำบัญชีจะ สลับวันไม่ได้นะคะ สมุดบันทึกรายการขั้นต้นมี2ชนิดประกอบด้วยสมุดรายวันเฉพาะและสมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันเฉพาะนั้นขึ้นอยู่กับว่ากิจการมีรายการอะไรที่เกิดขึ้นเป็นประจำหรือเกิดขึ้นบ่อยๆก็สามารถที่จะเปิดสมุดรายวันเฉพาะสำหรับ รายการนั้นๆได้เช่น สมุดรายวันเฉพาะซื้อสมุดรายวันเฉพาะขายสมุดรายวันเฉพาะเงินสดอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีสมุดรายวันทั่วไปนะคะซึ่งสำหรับบันทึกรายการที่เราไม่ได้บันทึกในสมุดรายวันเฉพาะ นั่นคือสมุดบันทึกรายการขั้นต้น นอกจากนี้ยังมีสมุดบัญชีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือสมุดบัญชีแยกประเภท ที่ใช้บันทึกรายการบัญชีโดยแยกเป็นหมวดหมู่หรือประเภทนะ ซึ่งเราเรียกว่าบัญชีแยกประเภทนะประกอบไปด้วย แบบบัญชีตามมาตรฐานและแบบแสดงยอดคงเหลือหมายความว่าสมุด บัญชีแยกประเภทนั้นนะครับกิจการจะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ความเหมาะสม นี่คือเนื้อหาในตอน ที่1นะคะสำหรับในตอนที่2เป็นการบันทึกรายการขั้นต้นมี3หัวเรื่อง หัวเรื่องที่ 1 จะพูดถึงหลักวิธีการบันทึกรายการหัวเรื่องที่ 2 การวิเคราะห์รายการค้า หัวเรื่องที่ 3 คือการบันทึกรายการบัญชีในสมุดบันทึกรายการขั้นต้น สำหรับหัวเรื่องที่1นะการบันทึกรายการ บัญชี สำหรับหลักการบันทึกรายการบัญชีนั้น ตามหลักการบัญชีเรามีระบบอยู่ให้เลือก2ระบบคือระบบบัญชีคู่และระบบบัญชีเดี่ยว ระบบบัญชีคู่เป็นหลักการที่รายการค้าทุกรายการที่เกิดขึ้นเมื่อได้ทำการวิเคราะห์แล้วจะต้องนำมาบันทึกบัญชี2ด้านเสมอโดยเดบิตบัญชีหนึ่งหรือหลายบัญชี แล้วเครดิตอีกบัญชีหนึ่งหลายบัญชีก็ได้ในจำนวนเงินที่รวมแล้วต้องเท่ากัน การใช้ระบบบัญชีคู่นี้ช่วยไม่ให้เกิดการผิดพลาดในการลงบัญชีแต่ช่วยให้เกิดความสะดวกในการรวบรวมข้อมูลเพื่อทำรายงานทางการเงิน หลักการบันทึกรายการบัญชีที่ใช้ในชุดวิชานี้เป็นไปตามระบบบัญชีคู่ซึ่งเป็นที่ยอมรับและใช้กันทั่วไปในปัจจุบันทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน ระบบบัญชีเดี่ยวคือระบบบัญชีที่ไม่ได้มีการบันทึกรายการทางด้านเดบิตและเครดิตของบัญชีด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันทุกรายการ กล่าวคือบางรายการอาจมีการบันทึกรายการทั้งเดบิต และเครดิตแต่บางรายการจะบันทึก เฉพาะเดบิตหรือเครดิตหรือบางรายการไม่ได้บันทึกรายการเลยซึ่งกิจการขนาดเล็ก อาจจะใช้ระบบบัญชีเดี่ยวก็ได้ วิธีการบันทึกรายการบัญชีนะ กิจการโดยทั่วไปก็มักใช้ระบบบัญชีคู่นะคะในการบันทึกรายการนะ คือจะต้องมีการบันทึกทั้งด้านเดบิตแล้วก็ด้านเครดิตด้านเดบิตเราใช้อักษรย่อว่า DR คือทางซ้ายของบัญชีด้านเครดิตเราใช้อักษรย่อว่า CR คือทางขวาของบัญชีอันนี้เป็นการ เป็นวิธีการบันทึกรายการบัญชีนะคะ รายการค้าที่เกิดขึ้นจะมีผลทำให้ฐานะการของกิจการเปลี่ยนแปลงไปและเพื่อให้บันทึกรายการไปโดยสอดคล้องกับสมการบัญชีที่เรียกว่าสินทรัพย์เท่ากับ หนี้สิน บวกทุนนะคะ ดังนั้นบัญชีประเภทสินทรัพย์จะมียอดของทางด้านเดบิตส่วนบัญชีประเภทหนี้สินและส่วนของเจ้าของจะมียอดของทางด้านเครดิตตามหลักสมการบัญชีนะ ตามหลักการบัญชีคู่นะคะ เมื่อจะบันทึกรายการนั้นเราจะต้องมีการวิเคราะห์รายการค้านะคะการวิเคราะห์รายการค้าก็คือว่าเป็นการวิเคราะห์ว่ารายการนั้นเป็นเกี่ยวข้องกับบัญชีประเภทใดจะบันทึกบัญชีอะไรบ้างแล้วก็เป็นจำนวนเงินเท่าใดนะคะ ต่อไปนะคะในตอนที่3นะก็จะเป็นการบันทึกรายการขั้นปลายและการงบทดลองจะทำงบทดลองก่อนปรับปรุงบัญชีมี2หัวเรื่อง หัวเรื่องที่1นะก็คือการผ่านรายการจัดสมุดรายวันเป็นบัญชีแยกประเภทหัวเรื่องที่2การจัดทำงบทดลองก่อนปรับปรุงบัญชี จากขั้นตอนที่2ได้กล่าวถึงการวิเคราะห์รายการค้าและนำมาบันทึกในสมุดรายวันเนื่องจากสมุดรายวันเป็นเพียงสมุดบันทึกรายการขั้นต้นเท่านั้นและเป็นการบันทึกรายการ เรียงตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะโดยแต่ละวัน จะมีรายการหลายๆรายการเกิดขึ้นปะปนกันไปไม่ได้บันทึกเป็นหมวดหมู่ดังนั้นเราจะบันทึกรายการในสมุดรายวันแล้วจะต้องนำรายการในสมุดรายวันไปผ่านไปบัญชี แยกประเภทที่เกี่ยวข้องเราเรียกว่า posting นะคะ อันนี้ก็เป็น accounting cycle ขั้นตอนหนึ่งนะคะ เมื่อได้มีการบันทึกในรายวันและผ่านบัญชีแยกประเภทแล้วนะคะก็ในระยะเวลาหนึ่งก็จะมีการพิสูจน์ความถูกต้องนะคะว่าเป็นไปตามระบบบัญชีคู่หรือไม่ก็คือมีการจัดทำงบทดลองนะงบทดลองก็คืองบที่แสดงยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภททุกบัญชีในวันใดวันหนึ่ง โดยแสดงยอดคงเหลือเดบิตไว้ด้านหนึ่งและแสดงยอดคงเหลือเครดิตไว้ด้านหนึ่งนะคะแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันว่ายอดรวมด้านเดบิตกับยอดรวมด้านเครดิตนั้นเท่ากันหรือไม่ถ้าเท่ากันก็แสดงว่า งบทดลองลงตัวนะคะ งบทดลองนี่เราสามารถทำ งบทดลองก่อนปรับปรุงรายการงบทดลองหลังปิดบัญชี อันนี้ก็เป็น ลักษณะของงบทดลองที่กิจการสามารถจะทำได้ก่อนที่จะทำงบการเงินต่อไปนะคะ นอกจากนี้กิจการอาจจะใช้ working paper หรือกระดาษทำการเป็นเครื่องมือช่วยในการปรับปรุงรายการแล้วก็จะทำงบการเงินให้สะดวกและถูกต้องยิ่งขึ้นด้วยค่ะ